I'm back DAVE the Diver part ที่แล้วเราเล่นเป็นอะไรนะด็อกเตอร์เบคอนใช่ไหมแล้วไปสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งที่มีประวัติการที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับพวกชาวมนุษย์เงือกกับพวกมนุษย์ แล้วทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้นะเว้ย แต่ตอนนี้เราต้องไปที่ Suwam ไปหา Suwam ก่อน แต่ไม่เป็นไร VIP อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จงั้นเราไปหา Suwam ก่อนดีกว่าไม่รอช้าไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค นี่ก็ถึงเวลาช่วงเวลาของเราแล้วที่เราต้องลงไปข้างล่าง เอ้ย เอ้ย นี่ดีเลย เอาปลาตัวเล็กตัวน้อยมาก่อน ถ้ามีไอ้นี่ด้วยนี่จะดีมากเลยนะ มันชื่อว่าอะไร เอ้ย โอ้โห มาน้ำ กิมมี่แดด หอยเม่น หอยเม่น I love หอยเม่น ไม่เคยกินแต่กูรู้สึกว่ากูชอบ กูชอบเก็บหอยเม่น เอ้ย มีกุ้งด้วย เก็บ เก็บ
Hello there.
โอ้ยตัวอีหยังน่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นไอ้ชาย โอ้โอ้โอ้ no good อ้อ I see I see ปลาตัวน้ำปลามันใหญ่เกินเว้ยแต่เราสามารถจับได้ด้วยการเอาไอ้นี่มา แต่เรายังไม่ได้ซื้อ ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้วะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฉลามขาวไม่ตีแรงถึงขนาดนี้ ไอ้เหี้ยนี่มาปุ๊บตีสองทีกูตาย โอ้ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบซุปเปอร์โคตรพ่อแม่ hard แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ เราอัปเกรดตัวเองก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยจะได้แบบ save ตัวเองมากกว่านี้อีก Hell yeah เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุกสตาร์เราไอ้นี่ยังวะ เราน่าจะถึงช่วงนี้แล้วนี่หว่า ถึงยัง ถึงยัง ยังว่ะ เรายังไม่ถึงแพลตินัม เหลืออีกตั้ง 20 กว่าคน ต้องโหวต best taste ด้วยปัญหา มา มาหา Suwam กูนี่มันไส้มึงจริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ยมา ว้าวยอดเยี่ยมเจ้าไม่ได้เดินหนีใช่ไหมไอ้เจ้ามนุษย์ ฉัน Suwam เดี๋ยวจะไกด์มึง แบบส่วนตัวเลย ฉะนั้นอยู่ใกล้ฉันเอาไว้ กูเชื่อเลยว่ากูไม่ได้อยู่ใกล้มึงอะมึงจะหนีไปก่อนแน่ๆเลย นี่คือทางเข้าเยือกน้ำแข็งนะเว้ย มันก็อยู่ใกล้ๆที่ที่กูเคยมานี่หว่า มันก็อยู่ใกล้ๆเลยนี่ เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ กุญแจมันอยู่ไหนนะที่เจอเมื่อวาน ดี งั้นเราใส่ตรงรูนี้แล้วก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดออกมา ดีแล้วที่กุญแจนั้นไม่ใช่ของปลอม โอ้ และมีอย่างหนึ่งที่เจ้าต้องรู้นะเจ้าสามารถเดินไปตรงๆได้เลยถ้าเกิดเจ้าเลือกทางตรงกลางอะนะในทางเยือกน้ำแข็งนี้แต่มันได้ถูกบล็อกไว้เพื่อห้ามให้พวกกาดอนมันออกมา มันน่าจะมีพวกแบบว่ากลไกที่สามารถเปิดประตูนั้นได้แต่มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งอะนะ ฉะนั้นสอดส่องหาแถวนั้นดูนะเจ้ามนุษย์ ฉันมีคนอื่นที่ต้องการอยู่นะฉะนั้นเจอกัน แล้วก็ห้ามตายล่ะคุณว่ามึงมาช่วยเนี่ย ไอ้เหี้ยทางมันอยู่ใกล้ๆเองโอ้ เช็ดงั้นเราก็ต้องไปข้างล่าง อ่าฮ่า มาแล้ว ทางเข้ามันถูกบล็อก เหมือนที่ Suwam ได้บอกไว้เลยว่ะ ฉันควรหาพื้นที่นี้เพื่อหาทางลงอีกทางนึงนะ แต่ก็นะ ไอ้ศิลาจารึกข้างหลังนั่นมันอะไรกันเนี่ย ไม่ดิจิตรกรรมฝาผนัง fuck <laughs> ศิลาจารึกอะไรวะมันเป็นรูปวาดเฮ้ย รูปวาด โอเค เอ๊ะแต่นี่มันใช่ปลาใช่ไหมมึงจะเพิ่งดีใจ เฮ้ยเดี๋ยวมันคือปลานี่ ที่มี ที่ไหนมีปลาที่นั่นต้องไป มา come on ได้ยินเสียง spacebar ปะ <laughs> อ่ะมา กูปืนยิงฮุกมังกรเลยนะ มึงไม่ทางรอดจากน้ำมือกูได้ yes ไม่มีปืนนะ โอ้เดี๋ยวลองดูดิว่าอันนี้มันทำให้หลบสลบได้หรือเปล่าหลบพี่อะไรวะสลบ ปุ๊บ จับไอ้นี่มาก่อนนึบ อ๋อเรียบร้อย โอเคดาอากาศมาแล้วเว้ย ไป อะไรนี้อะไรนี้โอ้ puzzle God damn ว้าว ไอ้กลไกนี้มัน ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ในวิดีโอเกมนี่แค่ เราจับ นี้แล้วก็นั้นแล้วเราก็สามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้เลย ลองดูไหมวะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจละภารกิจมันก็ไม่ค่อยยากนี่หว่ามันแค่แตะนี่นั่นนู่นแล้วก็เรียบร้อย เห็นไหมเสร็จแล้วโอ้โหอย่างง่ายดาย แป๊บแป๊บเองแล้วเราก็ไปแตะตรงนู้นมันก็จะปิดทางสีเขียวแต่เปิดทางสีฟ้า อ่าฮะ แล้วเราก็ขึ้นมาทางเดิมแล้วเราก็ออกได้ easy boys easy โอ้ ไอ้เหี้ยที่ตรงนี้มันรวมกัน <laughs> มันมีการ์ดอนพวกนี้ด้วย ฉันควรต้อง หลบอยู่ตรงหลังพวกศิลาจารึกพวกนี้ซะละ โอ้โห ก็คือเอาง่ายๆก็คือการ์ดอนนะฮะโดนตีคือตุยต้องจำได้อู้ อู้ตามึงบอดใจเย็นๆการ์ดอนไปฝั่งหนึ่งการ์ดอน โอเค yeah easy boys easy as fuck เอาปลามา เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ Ancient Divine Tree What โอ้กล้องไม่โฟกัสโอเคกลัวใหม่ก็ได้ โฟกัสยังกูแถมปลาหมึกให้ด้วยเนี่ย โอเค เยี่ยมเอามากูจะได้ไปล่าหมึกต่อ ใหญ่ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรอะเนี่ย มีกลไกบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วย ฉันน่าจะหาทางออกได้นะถ้าเกิดฉันแค่แบบว่า จับเล็กจับน้อยดูสักนิดนึง แน่นอนอยู่แล้ว อ่าฮะ โอเค แต่ กูเห็นการ์ดอนอยู่ตรงนู้นอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใจเย็นอะไร อุ๊ย <gasps> เย่โอ้ตอนที่ฉันตีไอ้เหี้ยผลไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่มีแสงบางอย่างที่ทำให้มันตาบอดได้เนี่ย โอ้ และพวกการ์ดอนมันไม่ชอบแสงซะด้วยฉะนั้นเราสามารถใช้สิ่งนี้ได้สินะ ฉันควรต้องรีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะรู้สึกตัวทัน โอเคเราเข้าใจแล้วว่าพวกการ์ดอนมันมี สิ่งที่มันกลัว คือแสง อ่าฮะ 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 แล้วเราทำไงต่อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อี โอ้ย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 รอให้มันขึ้นไปก่อนรอให้มันขึ้นไปก่อนนะผู้ชมรอให้มันขึ้นไปก่อน ไม่ได้ยินหรอกเนาะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน เอ้ยนี่มันทางเปิดประตูปะเนี่ย รู้สึกว่าทางนี้จะถูกปิดโดยน้ำแข็งนะเนี่ย แต่น้ำแข็งมันก็ไม่ได้หนาถึงขนาดนั้นฉะนั้นเราสามารถใช้ผลไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อละลายมันได้หรือเปล่านะ ฮ่า แหมเราต้องลองสักหน่อยแล้วกันวะ เอ๊ะมันทำได้ว่ะเจ๋ง เดฟเดฟเดฟมึงพลังเยอะมากเลยเดฟ อ๋อประตูนี้เหรอคุณนึกว่าประตูฝั่งทางด้านที่เราเข้ามาด้วย โอเค เยี่ยม ฉะนั้นเราก็ไม่ต้อง เดินผ่านไปทางนั้น อีกแล้ว งั้นเราก็ ลงไปข้างล่างต่อเลยดีกว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงฝนอะไรสักนิดสักหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเว้ยเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกอยู่ฝนตกอยู่ อ่าไอ้เฮียการ์ดอนยืนเป็นบอยแบนด์เลยเมื่อกี้กูเห็นอยู่แล้วนะฉะนั้นเราต้องเดี๋ยวจำก่อน โอเค เอาล่ะ เอาทาง อ่าฮะ บอดไปบอดไปบอดไป เอ้ยเฮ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 ้ยมันเห็นแล้ว บอด แล้วเราก็ไปเปิดอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมบอกมาซิว่าใช่ God damn it อันนี้มันต้องเล่นกับเวลาหน่อยละงั้นเราจะทำงี้ทำหนึ่ง ไม่รู้มันทำได้หรือเปล่านะถ้ามันทำได้นี่กูจะได้ไม่ต้องไปหาพวกการ์ดอนอีกไอ้เหี้ย ฮึบ ฮ่า <laughs> Genius แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนไปละลายทางน้ำแข็งตรงนู้น เพื่อเราจะได้ปลาฟรีๆหนึ่งอัน Let's go อ่าฮะ เราลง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 อุ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มาละลายไหม ละลายละลาย let's go ละลายด้วย กลไกนั้นมันอะไรหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย เหมือน มันจะเป็นอะไรบางอย่างที่ เก็บอะไรบางอย่างไว้ข้างในได้งั้นลองกับไอ้พวก ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ดูดีกว่าไหมว่า มันน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเลย ต้องเป็นอย่างนั้นเลย มาตรงนี้ เอี้ยว เอ๊ะอะไรนี่ ว้าว ซีล่าจารึกอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้จิตรกรรมฝาผนังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูว่าแล้ว โอ้ แสงจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มันส่องมาถึง ตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย ฉันน่าจะสามารถละลายน้ำแข็งนี้ได้ถ้าเกิดเราแค่ขยับกล้องสักนิดสักหน่อยนะถ้าเกิดฉันลองไปแกะๆไอ้น้ำแข็งก้อนนั้นดูดีนะ แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์นั้นแล้วอ่ะ ฉะนั้นเราควรขึ้นไปข้างบนเพื่อลองไปถามครูบาดูดีกว่านะ เราก็ต้องขึ้นไปแล้วนะ เจ้าอย่างหาอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอาหินนั่นออกมาจากตรงซอกพวกนั้นได้ใช่หรือเปล่า ฉะนั้น มึงควรต้องใช้โครบาร์แล้วเนี่ย แล้วมีหรือเปล่าน่ะ แต่ นะมันเราต้องสั่งจากพวกแบบ ของส่งผ่านทางเรือนะ แต่มันถูกตีลงไปในน้ำเมื่อไม่นานนี้เองอ่ะ ฉะนั้น เจ้าก็น่าจะหาได้นะถ้าเกิด เดินไปหาไอเรือที่ตกลงไปในน้ำอ่ะ เจอ น่าจะเป็นที่ที่เราเจอไอ้หมึกยักษ์แน่เลย นั่นน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายได้เพราะว่าไอ้หมึกนั้นมันไม่มีอีกแล้วยังไงล่ะ ถึงเวลาไปบ้านบันโชอีกแล้วอะ เอาไปฟาร์มก่อนไหม เอ้ย ได้ข้าวฟรีข้าว อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะไม่มีน้ำไม่มีน้ำโอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนตึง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 ว่าออโต้ ไว้ออโต้แท็กมือไหม โอเคไปกันเถอะเดี๋ยวเราไปร้านบัญโชแล้วไป นี่คือเมนูที่เราได้จัดมานะเว้ยเราได้เอาปลาจากทางเข้าเยื่อน้ำแข็งไว้ก็เลยได้ปลาพวกแบบว่าดีๆหน่อยดูตังดิดูตังแต่ละตัวมันให้ตังเยอะมากเลยแล้วก็เราฟาร์มข้ามมาแล้วด้วยเมื่อกี้เลยเราก็เลยสามารถเอามาใส่พวกแบบว่าเมนูปลาปลากระเป้ากับข้าวนะเว้ยซึ่งมันได้ตังเยอะอยู่เหมือนกัน ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ได้ตังค์ประมาณ 5,663 โอเค เยี่ยม เอาอีกแล้ว ข้อความนี้มาอะไรเนี่ย ฉันควรเช็คกันเนี่ย Sea Storm Shark Storm โอเค เกี่ยวกับฉลาม แล้วเรือมันอยู่ไหนวะ อ๋อ กูไม่ได้บอกว่าเรือ กูบอกว่าเรือ กูบอกว่าเรือไม่ใช่ฉลามไอสัตว์ โอ้ยกูตกใจหมด อะไรอ่ะ โอ้นั่นมันโครบานี่นะ โอ้นั่นไงโคบราโคบลา โคบาของโคบ้าไอ้สัตว์โคบ้าโคบลาเฮีย ดึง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 ฮึบฮึบฮึฮึฮึ let's go yes ได้โคบาที่โคบาได้บอกไว้ละ โอเคทำไมมันรู้สึกดูคุ้นๆจังเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรีบขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตึ๊ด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 ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว เอ้า Oh my god กูไปกดผิดได้จากไหน โอเคขยับตรงนี้ได้ใช่ไหม โอเค ฮึบดึงหินออก เย้ แล้วนี่เราก็สามารถขยับกระจก ละลายละลายเป็นผุยผง โอเค ในเมื่อเราสามารถนี่ได้เราก็ต้องลงไปได้ มา ลงไปแล้วเจออะไร ตัวเหี้ยอะไรน่ะ ตัวเหี้ยอะไรน่ะตัวเหี้ยอะไรน่ะ อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหกูตกใจหมด ทางตันเลยเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราต้องดูรอบๆก่อนแล้วกัน <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ แมวเช็ดเลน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  โอ้โหเห็นมือด้วยมือใหญ่ๆนะเรา แอบแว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 บเช็ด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  สะอาดยัง สะอาดหมดจด Puzzle I see แต่คงไม่มีการ์ดอนใช่ไหม อ่าฮะ เรียบร้อยทางลงไปข้างล่างอีกทางหนึ่งเว้ย โอ้ยที่ตรงนี้มัน มืดเกินไปอะมองไม่อะไรไม่เห็นเลย โอเคใช่ฉันสามารถตีผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นได้เพื่อทำให้มัน เปล่งประกายแสงออกมาฉันน่าสมควรน่าจะต้องใช้นี่ใช่ไหม อ้าว New Puzzle โอ้ what the fuck อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ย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  โอ้โอโอ้โอ เอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลยนะ นั่นกาดอนทำไมตัวนั้นมันใหญ่จังเลยมันเหมือนกับมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อแต่ว่า มันถูกล่ามโซ่ไว้อย่างดีเลยเนี่ย โอเค เราควรออกห่างจากตรงนี้โดยเร็วที่สุดเลย ไอ้เหี้ยทำไมกาดอนตัวเบลเลอร์เธออยู่ในนั้นได้ หนีมาได้แล้ว โอเค มันน่าจะไม่สามารถมาตรงนี้ได้เพราะมันตัวใหญ่เกินไปเนี่ยโอเคเราน่าจะดีที่สุดเราน่าจะต้องออกจากตรงนี้ณเดี๋ยวนี้เลย อ้าว โอ้โห โอ้ไม่จริงนะ ฉันน่าจะตายแน่ๆถ้าเกิดเราถูกจับรีบหนีไปเลยดีกว่าชีต้องหนีจริงๆอะเนี่ย โอ้โห Welcome to Tail Runner นะจ๊ะ ไอ้เหี้ยทำให้กูนึกถึงไอ้นี่เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่าง มา เฮ้ยมันจะจับอีกแล้วจับตรงไหน ไม่โดนกูหรอก โอเค โอเค ฮึบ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  Speedy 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 Gonzales อะตึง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 โอ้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 มันตกลงมาด้วยมันตกลงมาอุ้ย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 คือเราต้องห้ามชนโอ้ยเราต้องห้ามชนเว้ยเราต้องห้ามชน เอามันจะตกลงมาใช่ไหมโอเคเราต้องอยู่ด้านล่างเอาไว้เราต้องอยู่ด้านล่างเอาไว้อุ้ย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 เกือบไปแล้วอุ้ยอันนี้ไม่เกือบแล้วอันนี้โดนเร็ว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 มีใช้ท่าอะไรอีกไหม เชี่ยมัน อันนี้เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วมันรู้สึกเหมือนมันกำลังเตรียมตัวที่จะโจมตีฉันควรทำยังไงดี อ้านั่นไงผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่น ถ้าเกิดมันเกลียดแสงนักแล้วก็ เราจะต้องตีมันแน่ๆ ตี เบ๊ะ โอ้โห เรายังไม่หนีไม่พ้นว่ะเรายังหนีไม่พ้นว่ะ เฮ้ย ทางตันนะ ทางตันนี่ โอ้โหเดี๋ยวมีทางออกแล้วชิบหายแล้วกู อ้าว เชี่ยไส้แดงผ่าแปดเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันน่าจะสลบลงไป เฮ้ยทางออกมันถูกเปิดขึ้นเมื่อมันโจมตีเมื่อกี้นี่หว่าโอเค รีบหนีไปก่อนที่มันจะตื่นเลยดีกว่าเชีย โอ้ no โอ้มันตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้โห มันตื่นขึ้นแล้วเหรอเนี่ย เชี่ยไอ้เหี้ยสัตว์ประหลาดน่ากลัวชิบหายรีบหนีไปเลยดีกว่าเชี่ยรีบไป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  ตึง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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูว่ายเร็วอยู่นะอุ้ย กูว่ายเร็วอยู่นะทำไมมันอยู่ใกล้กูจังเลย อุ้ย โอ้ยเหี้ยกูจะโดนกูจะตายกูจะตายกูจะตายแล้ว โอ้ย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 กูจะตายกูจะตายจริงๆแล้วกูจะตายจริงๆแล้วกูจะตายจริงๆแล้วโอ้ยเฮ้ย กูตาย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  กูตาย กูตายกูตายฮะ ฮะ ฮะ ฮะโอเค รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอ้ ชิวเฉียด เฮ้ย เราหนีพ้นหรือยังวะเนี่ย ไอ้เหี้ยการสั่นสะเทือนอะไรอีกเลยเนี่ย อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้ยฉันไม่ควรรับไอ้รถกาดลงเลยอะ กระแสลมนี่มัน พัดลงมาจากฝั่งทางด้านขวามันน่าจะมีทางออกใกล้ๆนี่แหละ รีบหนีไปก่อนที่มันจะตื่นขึ้นมาเร็ว อ้าวเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทำไมเหมือนกูเล่น Flappy Bird เอ้ย ลงขึ้นโอ้ยลงขึ้น โอ้นั่นทางออกนี่นั่นแสงเราน่าจะหนีไปได้จากทางนั้นแล้วเนี่ย พี่คิวโอ้โน กูกดตัวอีอะ คิว yes อี yes ฉันหนีไปได้เนี่ยโอ้ยฉันควรจะสร้าง ทางกำบังนี้ก่อนที่ไอ้การ์ดอนจะมา โอเค ถ้าเกิดเราเอาไอ้นี่ออกมาเศษไม้เนี่ย เออ เออเออเออ โอ้ ถูกใครรับไว้วะ เช่ถูกใครช่วยไว้เนี่ย Suwam โอเค ก็ขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเว้ย ก็คือเราบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตอนเข้าไปทางเยี่ยน้ำแข็งนั่นแหละ แล้วมันก็ให้ชุดเรามาเพื่อว่า เพราะว่าชุดเราไม่สามารถกันความเย็นได้อะมากถึงขนาดนั้น เพราะว่าเป็นชุดดำน้ำไง มันก็เลยให้ชุดเรามา เราจะต้องเอาชุดนั้นไปให้คอบราเว้ย แต่ว่าคราวหน้าดีกว่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วย เอ้ย อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับ Dave the Diver ใน part ต่อไป บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม
Ah, yeah, check the 1 2 1 2. <laughs> There's a little something for you.